5 โรคอันตรายที่การศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมไม่ใช่คำตอบ มันจะเกิดภาวะเรียกว่ากราฟหลุดนะฮะ มันจะกินเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยมันจะถูกเขาเรียกว่ารากผมจะถูกกินนะฮะ ครับสวัสดีนะครับหมอท็อปนะครับแพทย์อเมริกันบอร์ดด้านศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะพามา 5 โรคอันตรายที่การศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมไม่ใช่คำตอบนะฮะนอกจากว่าจะเสียค่าใช้จ่ายไปฟรีๆแล้ว เสียกราฟผมสำคัญที่สุดฮะเพราะกราฟผมไม่สามารถหาคืนมาได้นะฮะถ้าไปปลูกผมใน 5 โรคนี้นะฮะ 1. กราฟไม่ขึ้น 2. เกิดการอักเสบ 3 ไม่ได้เป็นการรักษาโรคผมเข้าใจนะครับว่าคนไข้หลายๆท่านนะครับเวลาผมร่วงผมบางเนี่ยก็จะทำการ search Google ว่าปลูกผมที่ไหนดีท่านก็จะไปคลิกแล้วก็ดูตามคลินิกที่ปลูกผมแต่เหตุผลก็คือว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ Google search แล้วจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าทำไม 5 โรคนี้ถึงไม่สามารถปลูกผมได้นะครับแรกนะครับที่เราจะต้องรู้โรคแรกคือ DUPA นะครับโรคนี้เป็นยังไงนะครับถ้าดูตามนี้นะครับโรคนี้เนี่ยจะมีผมบางทั่วหมดทั้งศีรษะเลยเพราะฉะนั้นห้ามเลยนะฮะห้ามศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมเลยเหตุผลก็คือว่าลักษณะโรคเนี่ยจะเป็นผมบางทั่วหมดผมมันคือการย้ายเซลล์ผมด้านหลังแล้วไปใส่อีกที่หนึ่งถ้าผมบางอยู่แล้วบริเวณด้านหลังด้านข้างหมดแล้วนะฮะแล้วเรายังย้ายไปอีกเนี่ยเขาก็จะบางหนักมากขึ้นข้างหลังก็จะเป็นเกิดเขาเรียกว่าภาวะ donor depletion คือดูบางใสเลยแล้วด้านบนก็ไม่แน่นขึ้นนะฮะแล้วการร่วงของผมก็ยังร่วงได้นะโรคนี้เรียกว่า DUPA นะฮะตามต่อมาเป็นโรคที่2นะฮะซึ่งเราพบได้บ่อยนะฮะจะมาด้วยประวัติก็คือว่าคนไข้เพศหญิงอายุ 50 ปีเราพบได้บ่อยแต่อาจจะพบได้มากกว่านั้นฮะมาด้วยผมบางเรียกว่าโรค FFA นะฮะถ้าเป็นภาษาทางการแพทย์เรียกว่า frontal fibrosing alopecia นะฮะโรคนี้เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวตามมาดูด้วยกันเลยนะฮะโรคนี้จะเป็นคนไข้เพศหญิงนะฮะที่ผมบางแล้วก็มีลักษณะก็คือเว้าเข้าไปนะฮะมาด้วยประวัติแบบเนี้ยผมบางบริเวณง่ามแล้วเว้าเข้าไปด้านข้างมาถึงปุ๊บหมอปลูกผมเลยดีไหมผมแนะนำเลยนะฮะว่าการไปหาคลินิกปลูกผมเนี่ยถ้าคนไข้เป็นโรคนี้แล้วไปเกิดปลูกผมเนี่ยนอกจากว่าผมจะไม่ขึ้นแล้วนะฮะแล้วขึ้นน้อยแล้วอัตราการอยู่รอดเนี่ยก็จะน้อยลงมาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปกินรากผมโรคนี้นะฮะต้องให้หยุดก่อนนะฮะเขาเรียกว่าหยุดการ progress ของโรคหรือหยุด active ก่อนถึงจะสามารถปลูกผมได้ถ้าไปปลูกตอนโรคที่ยัง active อยู่เนี่ยมันจะเกิดภาวะเรียกว่า graft หลุดนะฮะมันจะกินเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยมันจะถูกเขาเรียกว่ารากผมจะถูกกินนะฮะอันนี้เป็นโรคที่2นะฮะ และโรคที่ 3 ซึ่งเราเจอไม่น้อยเลยนะฮะเรียกว่าโรค trichotillomania ถามโรคนี้คืออะไรโรคนี้คือคนไข้ชอบดึงผมของตัวเองนะฮะเคสนี้จะเป็นเรียกว่าพอเราย้ายรากจากข้างหลังแล้วย้ายไปใส่ด้านบนใส่เสร็จปุ๊บคนไข้ก็จะดึงต่อดึงไปเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย graft ผมก็จะหมดแล้วก็ผมก็จะบางลงเรื่อยๆนะฮะก็จะเสีย graft ไปฟรีๆเลยนะฮะแพทย์ต้องวินิจฉัยให้ได้นะฮะว่าอันนี้คือเป็น trichotillomania หรือเปล่า และอันที่4นะที่เจอได้บ่อยมาก common เลยนะเรียกว่า AA นะฮะหรือผมร่วงเป็นรูปเหรียญบาทหรือว่าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า alopecia areata โรคนี้ผมเจอเยอะมากในโพสต์ใน YouTube ผมเคยเจอว่าคนไข้เข้ามาถึงปุ๊บถามผมบอกว่าหมอท็อปปลูกผมเลยได้ไหมเนี่ยอยากจะปลูกผมเลยไปปลูกนะฮะ1 graft ไม่ติด2ก็คือว่าเสีย graft ที่ย้ายมาฟรีๆแล้วก็รักษาผิดวิธีคือนอกจากจะไม่ได้มีการฉีดยารักษาแล้วไปปลูกผมเนี่ยมันก็จะลามโรคมันจะลามไปเรื่อยๆแล้วก็จะปลูกตามไม่ได้นะฮะอันนี้ถือว่าซีเรียสมากนะฮะต้องวินิจฉัยโดยแพทย์ที่มีความชำนาญนะฮะและโรคที่5นะฮะที่ผมเจอนะฮะคือโรค scarring alopecia นะฮะตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้การส่องกล้องเพื่อดูถามบอกมันคืออะไรมันร่วงยังไงหมอลักษณะผมร่วงมาอาจจะมีลักษณะผมร่วงเป็นหย่อมแล้วพอเราส่องกล้องเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีภาวะอักเสบเกิดขึ้นที่รากผมถ้าเราย้ายผมที่ดีๆแล้วนะฮะแล้วไปใส่ในข้างบนที่เป็นแล้วเนี่ยมันจะกินรากผมผมจะไม่ขึ้นกราฟก็จะเสียหายตรงนี้ต้องวินิจฉัยก่อนทำนะฮะ เพราะฉะนั้นผมฝากเตือนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของท่านที่ต้องการปลูกผมนะฮะท่านเจอกับแพทย์หรือท่านเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำแล้วกันนะฮะบอกว่ามีโรคไหนบ้างนะคะที่ดิฉันหรือกับผมเนี่ยไม่ควรปลูกผมอันนี้นะครับผมฝากไว้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไปปลูกผมกับโรคที่ผมหมอกล่าวไปแล้วเนี่ยผมไม่ขึ้นเสียสตังค์แล้วนอกจากเสียสตังค์ที่เราอาจจะหามาได้แต่เสียกราฟผมแล้วไม่สามารถย้อนกลับมาจุดเดิมได้นะครับขอบคุณมากครับผม